ความจริงเรื่องเครื่องแบบของหน่วยพิฆาตอสูร ตำนานเรื่องดอกฟุจิ และขบวนรถไฟสู่นิรันดร์ของจริง กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel Scoop Viewfinder รับรองถ้าคุณเป็นคอหนังตัวจริงแล้วก็เราคือพวกเดียวกันครับ <laughs> เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นที่ประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลนะครับสำหรับ Demon Slayer หรือ kimetsu no yaiba หรือดาบพิฆาตอสูรการ์ตูนญี่ปุ่นที่เริ่มวางแผงมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก หรือประมาณ สี่ ปีที่แล้วครับโดยเป็นหนึ่งในการ์ตูนสายหลักที่ได้ตีพิมพ์ลงในนิตยสารการ์ตูนรายสัปดาห์สุดฮิตอย่างโชเนนจัมป์ ด้วยยอดขายกว่า หนึ่งร้อย ล้านเล่มนี่ผมว่าเราไม่ต้องมานั่งสาธยายความนิยมของดาบพิฆาตอสูรแล้วล่ะครับว่ามันนิยมขนาดไหนเพราะว่าไม่ว่าจะปัจจัยเรื่องเนื้อหาการ์ตูนที่เขียนขึ้นมาอย่างแนบเนียนยิ่งได้งานสร้างในฉบับแอนิเมชันที่ได้ Ufotable Anime Studio Studio Animation ฝีมือดีมาดูแลให้เนี่ยยิ่งแล้วไปใหญ่เลยครับ แล้วที่ไปไกลยิ่งกว่าการเป็นที่นิยมในหมู่นักอ่านมังงะหรือว่านักดูอนิเมะก็คือไอ้เรื่องดาบพิฆาตอสูรเรื่องนี้เนี่ยมันมีแรงดึงดูดมหาศาลครับขนาดพาให้หลายๆคนที่วางมือเลิกลาจากการอ่านการ์ตูนเลิกลาจากการดูการ์ตูนญี่ปุ่นไปแล้วกลับตื่นเต้นมีชีวิตชีวากับการได้ดูการ์ตูนญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้ดาบพิฆาตอสูรครั้งนี้ประสบความสำเร็จเนื้อเรื่องที่ชวนติดตามการออกแบบตัวละครที่ดีสมดุลของพลังของตัวละครที่ลงตัวหรือว่าดราม่าเข้มข้น คือมันก็คงใช่ทั้งหมดนะครับกับองค์ประกอบต่างๆที่หลอมรวมกันกลายมาเป็นการ์ตูนเรื่องนี้แต่หนึ่งในประเด็นที่น่าสนใจและถือเป็นความละเอียดละออของคนเขียนผู้วาดก็คือการที่เขาสร้างดาบพิฆาตอสูรขึ้นมาให้เป็นเรื่องราวที่เป็นจินตนาการที่มีพื้นฐานมาจากของจริงนั่นเองครับ เริ่มจากเรื่องยุคสมัยในเรื่องก่อนนะครับเพราะว่าโคโยฮารุโกโตเกะคนเขียนดาบพิฆาตอสูรเนี่ยมีการระบุยุคสมัยเอาไว้อย่างชัดเจนครับว่าเรื่องราวของทีมปราบอสูรกับพวกของตัวละครเอกอย่างทันจิโร่เนี่ยพวกเขาอยู่ในญี่ปุ่นในสมัยที่เรียกว่ายุคไทโชครับ ซึ่งยุคไทโชก็คือช่วงประมาณหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งชัดเจนว่าเริ่มต้นที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง นะครับแล้วก็จบลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก เรียกว่าเป็นยุคสมัยที่ต่อจากยุคเมจิแล้วก็เกิดขึ้นก่อนยุคโชวะนั่นเองครับ ซึ่งยุคไทโชเป็นยุคสมัยที่เริ่มต้นมีการผสมผสานวัฒนธรรมญี่ปุ่นท้องถิ่นนะครับกับวัฒนธรรมสมัยใหม่จากตะวันตกที่เข้ามาที่ญี่ปุ่นครับพูดง่ายๆก็คือสภาพสังคมในยุคสมัยนั้นยังมีการดำเนินชีวิตแบบวิถีชีวิตดั้งเดิมของญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีครับในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งในเมืองหลวงพวกหัวก้าวหน้าสมัยใหม่มากๆเนี่ยก็มีอยู่เหมือนกันครับฉะนั้นในเรื่องดาบพิฆาตอสูรเราก็เลยได้เห็นแฟชั่นการแต่งตัวของตัวละครที่ค่อนข้างจะน่าสนใจครับ ตั้งแต่ชุดเครื่องแบบของทีมนักล่าอสูรที่พวกของทันจิโร่ใส่ ยูนิฟอร์มที่นอกจากเสื้อคลุมของแต่ละคนที่ดูแตกต่างกันเนี่ยไอ้เครื่องแบบด้านในที่ทุกคนสวมเนี่ยมันดูคล้ายๆกันครับมีกระแสฝั่งหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่าชุดเครื่องแบบของทีมนักล่าอสูรน่าจะอ้างอิงมาจากชุดเครื่องแบบนักเรียนญี่ปุ่นครับแบบไอ้ที่พวกมาเอดะในเรื่องบลูใส่นั่นแหละครับ แต่เท่าที่ผมลองค้นหาข้อมูลมาเนี่ยที่ใกล้เคียงกว่าทั้งรูปแบบของคอเสื้อทรงกางเกงลักษณะการรัดเข็มขัดไปจนถึงผ้าพันที่ข้อเท้าที่คลุมมาจนถึงหน้าแข้งเนี่ยผมเชื่อว่าเครื่องแบบของหน่วยพิฆาตอสูรน่าจะอ้างอิงมาจากเครื่องแบบทหารญี่ปุ่นในยุคไทโชมากกว่าครับ นี่แหละครับต้นทางของเครื่องแบบหน่วยพิฆาตอสูรครับ นอกจากเครื่องแบบของหน่วยพิฆาตอสูรนะครับอีกหนึ่งแฟชั่นที่น่าสนใจในเรื่องก็คือแฟชั่นของตัวร้ายอย่างคิบุสึจิมุซันก็น่าสนใจครับ คือตัวละครตัวนี้เนี่ยโผล่ออกมาหลายๆคนชอบล้อเลียนครับว่าแกดูเหมือนไมเคิลแจ็คสันซึ่งความจริงแล้วหมวกปีกกับชุดแบบสากลเนี่ยมันคือสัญลักษณ์ของการแต่งตัวแบบสมัยใหม่ครับที่เริ่มต้นเป็นครั้งแรกๆในญี่ปุ่นก็ตรงยุคไทโชนี่แหละครับ นอกจากเรื่องเสื้อผ้าอีกประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องดาบพิฆาตอสูรที่เกี่ยวพันกับเนื้อเรื่องและอสูรในเรื่องก็คือดอกไม้ที่ปรากฏในเรื่องครับ ในการ์ตูนเนี่ยเรียกดอกนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นว่าดอกฟุจินะครับซึ่งดอกฟุจิเนี่ยมีชื่อเป็นภาษาสากลว่าดอก Wisteria ครับดอกฟุจิหรือว่าดอก Wisteria คือดอกไม้สีม่วงที่ในเรื่องเขียนเอาไว้ว่ามันมีสารบางอย่างที่อสูรไม่ชอบแล้วดอกฟุจิคืออะไร ดอกฟุจิหรือว่าดอก Wisteria เป็นพืชตระกูลเลกูมหรือว่าพูดง่ายๆก็คือมันอยู่ในวงเดียวกับพืชตระกูลถั่วครับคล้ายๆกับพวกต้นคูนหรือว่าราชพฤกษ์บ้านเรานั่นแหละครับที่ออกดอกเป็นพวงแล้วก็เป็นพืชที่ออกเมล็ดเป็นฝักครับนิยมปลูกกันเป็นไม้ประดับนะครับโดยเฉพาะในญี่ปุ่นและก็ประเทศจีนครับขนาดว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อเรื่องการชมดอกฟุจิหรือว่าดอก Wisteria เลยครับทั้งสวนดอกไม้อาชิคังะในจังหวัดโทชิงิที่มีต้นฟุจิอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีให้ชมครับ ศาลเจ้าคาเมอิโดะเทนจิในโตเกียวก็ปลูกต้นฟูจิเอาไว้ประดับประดาอย่างสวยงามครับ หรือระแนงต้นฟูจิที่เทนโนกาวะพาร์คก็สวยงามใหญ่โตไม่แพ้ที่ไหนๆครับ แล้วดอกฟูจิทำไมกลายเป็นสิ่งที่อสูรในเรื่องกลัวไปได้ อันนี้ไม่ได้อ้างอิงจากเนื้อเรื่องนะครับแต่อ้างอิงจากความเชื่อครับเอาเรื่องความเชื่อก่อนครับคือถ้าเราเอาเรื่องของดอก Wisteria หรือว่าดอกฟุจิไปวางทาบเข้ากับวัฒนธรรมญี่ปุ่นเนี่ยสิ่งที่เราจะได้เห็นก็คือการแสดงคาบุกิของญี่ปุ่นครับเขามักจะมีการใช้ดอกฟุจิมาประกอบอยู่เสมอครับ เพราะว่าดอกฟุจิเนี่ยมีตำนานความเชื่อถูกเขียนเอาไว้มากมายหลายตำราครับว่าดอกฟุจิสีม่วงนั้นหมายความถึงอะไรได้บ้างแต่หนึ่งในสิ่งที่ทุกคนทุกตำราพูดตรงกันก็คือดอกฟุจิหรือว่าดอก Wisteria ตามความเชื่อของญี่ปุ่นมันคือสัญลักษณ์แห่งอายุยืนยาวหรือความเป็นอมตะครับเพราะต้น Wisteria เป็นต้นไม้ที่อายุยืนมากๆครับอายุยืนที่สุดในโลกก็คือต้นฟุจิหรือว่าต้น Wisteria ที่ญี่ปุ่นนี่แหละครับต้นที่เห็นอยู่นี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดอุชิจิมะนะครับอายุอานามก็คือ ห หนึ่งพันสองร้อย ปีครับเป็นต้นฟูจิหรือว่าต้น Wisteria ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกครับ ฉะนั้นเมื่อต้นฟูจิและดอกฟุจิคือตัวแทนของชีวิตอมตะถ้าเราย้อนกลับไปที่ดาบพิฆาตอสูรความปรารถนาของคิบุซึจิมุซันก็คือความมีชีวิตเป็นอมตะเช่นเดียวกันครับ ฉะนั้นประเด็นนี้มันก็น่าจะเป็นเหตุเป็นผลที่เชื่อมโยงความหมายของดอกฟุจิหรือว่า Wisteria Flower กับการ์ตูนเรื่องนี้ได้เลยล่ะครับ ยุคไทโชก็ว่าไปแล้วเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายก็พูดถึงไปแล้วนะครับดอกฟุจิหรือว่า Wisteria Flower ที่อสูรกลัวเนี่ยก็ผ่านไปแล้วอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญและมันคือจุดสำคัญของ Demon Slayer The Movie หรือว่าภาพยนตร์ดาบพิฆาตอสูรศึกรถไฟแห่งนิรันดร์ก็คือขบวนรถไฟที่เรียกว่า Mugen Train นั่นเองครับ ขบวนรถไฟที่พวกของทันจิโร่ เนซึโกะ เซนอิตสึ อิโนสุเกะ ขึ้นรถไฟไปปฏิบัติภารกิจแล้วได้เจอกับเรนโงคุเคียวจูโร่เสาหลักเพลิงครับซึ่งแน่นอนว่าขบวนรถไฟดังกล่าวคือฉากสำคัญที่เราจะได้ดูในดาบพิฆาตอสูรศึกรถไฟแห่งนิรันดร์ ซึ่งขบวนรถไฟที่เราเห็นในเรื่องนะครับเป็นรถไฟที่ได้แรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากรถไฟสายนี้ครับ เอส แอล Hitoyoshi รถไฟสาย เอส แอล Hitoyoshi นะครับเขาใช้หัวรถจักรไอน้ำเก่าแก่มากๆครับทำให้รถไฟสายนี้เป็นสายที่ใช้ขบวนรถไฟเก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่นแล้วยังคงวิ่งให้บริการอยู่ครับนับจนถึงวันนี้เนี่ยหัวรถจักรไอน้ำที่เห็นอยู่นี้อายุอานามเกินกว่าหนึ่งร้อยปีเข้าไปแล้วครับ โดยรถไฟสาย เอส แอล Hitoyoshi ขบวนนี้นะครับไม่ได้เป็นเส้นทางที่วิ่งต่อเนื่องมาเป็นร้อยปีนะครับแต่เป็นการเอาหัวรถจักรโบราณกลับมาบูรณะเพื่อให้วิ่งและใช้งานในแบบของรถไฟสายท่องเที่ยวครับ เอส แอล Hitoyoshi เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะครับ โดยออกเดินทางจากคุมาโมโตะไปยังฮิโตโยชิครับ ความยาวทั้งหมดประมาณ แปดสิบสี่ กิโลเมตรครับ โดยจะวิ่งผ่านสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญสวยๆ หลายๆที่ครับ ซึ่งหัวรถจักรไอน้ำให้บริการสายนี้ เขาเรียกกันว่าเป็นหัวรถจักรในรุ่น เจ จี อาร์ Class แปดหกสองศูนย์ ครับ หัวรถจักรที่ประเทศญี่ปุ่นออกแบบและใช้งานจริงในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ครับ นั่นก็คือหัวรถจักรที่ใช้งานในยุคไทโชซึ่งตรงกับเรื่องราวในดาบพิฆาตอสูรพอดีครับ ซึ่งนอกจากหัวรถจักรภายนอกที่ดูเก่าคลาสสิกแล้วนะครับในรถไฟสาย เอส แอล Hitoyoshi ขบวนนี้ก็มีการตกแต่งภายในด้วยเก้าอี้ไม้แบบโบราณครับให้ใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุดดูแล้วโอ้โหใช่เลยครับมันคือ Mugen Train ในดาบพิฆาตอสูรชัดๆเลยครับ นี่แหละครับส่วนหนึ่งของรายละเอียดที่เราพอจะหามาได้นะครับที่ผูกจินตนาการจากการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรเข้ากับเรื่องจริงครับของจริงที่เคยมีอยู่จริงใช้งานอยู่จริงซึ่งเรื่องราวเหล่านี้มันบอกกับเราคนอ่านครับว่าคนเขียนการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรเนี่ยเขาจริงจังกับการให้รายละเอียดในการสร้างสรรค์งานขนาดไหนพูดง่ายๆก็คืออาจารย์เคโคโยฮารุโกโตเกะแกไม่ได้เขียนขึ้นมาแบบจินตนาการฟุ้งซ่านเรื่อยเปื่อยแบบไม่มีที่มาที่ไปนะครับแต่ดาบพิฆาตอสูรบรรจงสร้างทุกรายละเอียดขึ้นมาแบบมีการใช้ข้อมูลหรือว่าของจริงเป็นแหล่งอ้างอิงครับ นั่นแหละครับหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ดาบพิฆาตอสูรถูกสร้างขึ้นมาอย่างค่อนข้างจะมีโครงสร้างและรากฐานมั่นคงครับและไอ้รากฐานมั่นคงที่ว่านี่แหละครับที่ส่งให้การ์ตูนเรื่องนี้มาไกลได้ขนาดนี้แล้วถ้าการ์ตูนดาบพิฆาตอสูร kimetsu no yaiba จะประสบความสำเร็จอย่างที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้มันคงจะไม่ใช่เรื่องแปลกเลยแม้แต่น้อยครับ